สวยงามแข็งแรงทนทาน
เค เนื้อว่าน
มาพร้อมกับใบมีดสี่แฉกสเลนสามศูนย์สี่ปลอดภัยในการประกอบอาหาร
สองสี่เก้าเจ็ด พิมพ์พระรอด
ไม่เป็นสนิมหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา
เนื้อสบู่เลือดครับท่าน
สับก็เป็นเรื่องง่ายใช้งานสะดวก ปรับระดับความแรงได้สองระดับใช้กำลังการปั่น
ของชาวบ้านชาวบ้านครับท่าน
แปดพัน รอบต่อนาที มียางซิลิโคนที่ฝาปิดป้องกันอาหารหกเลอะเทอะ
ดูดูกันไปศึกษากันไป
มาพร้อมกับซิลิโคนรองก้นกันลื่น
ว่านพระรอด
ทำความสะอาดง่าย
เนื้อสบู่เลือด
ช่วยให้การทำอาหารของคุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไปกับ เอส เค ที เครื่องบดสับทองสแตนเลสรุ่นพรีเมียม
ดูสิ เนื้อเนมเกยาก หรือเกง่ายครับท่าน ปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอด สองสี่เก้าเจ็ด เนื้อสบู่เลือดครับท่าน